ก็โอเคครับสวัสดีครับผม BYS RB นะครับผมวันนี้ครับก็จะมาถ่ายคอนเทนต์นะครับผมถ่ายคอนเทนต์ทำเพลงทายอนิเมะกับ tokusatu นะครับผมหนังแปลงร่างนะครับผม โดยกติกามีอยู่ว่าจะให้ผู้เล่น เลือกระหว่างอนิเมะกับ tokusatu แล้วผมเนี่ยจะทำเพลงให้เขาทายนะครับผมว่าเป็นเพลงจากเรื่องอะไร โอเคถ้าก็ป้ายถ่ายคอนเทนต์ได้ไหมฮะ คอนเทนต์นะ ทำเพลงทายอนิเมะ
ทายอนิเมะ
ทำเพลงทายอนิเมะอะฮะ
ทำเพลงทายอนิเมะ
ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
หนูไม่ค่อยดู
อ๋อ ครับขอบคุณครับ ไม่ได้ ทำเพลงทายอนิเมะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ค่อยดู
อ๋อไม่ค่อยดูนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ได้กันฮะไม่ได้เลยอีกแล้วโอเค ทำเพลงทายอนิเมะ ได้ไหมได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับพอได้อยู่
โอเคพร้อมไหมฮะ
ครับผม
เดือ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 
เพลง Kick Back ของ เคนชิโยเนสุจากเรื่องเชนซอแมนครับผม
ถูกต้องครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
โอเค แค่นี้ เดี๋ยวเพื่อความแฟร์เดี๋ยว ให้มีถ่าย tokusatu ด้วย นะ อะไร ไอ้ทำเพลงทายอนิเมะกับ tokusatu หนังแปลงร่างอะเรื่องอันไหน
แปลงร่างครับ
ไปดูเรื่องอะไรฮะ
เกาไกกานี่นับไหมฮะ
ฮะ ไอ้ไวฟอสอ่ะกี้พูดอะไรนะ
เกาไกกาฮะไอหุ่นยนต์ที่เป็นหน้าสิงโต นับไหมฮะ
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นหุ่นยนต์หน้าสิงโตที่แปลงร่างได้
เกาเรนเจอร์
ฮะ
เกาเรนเจอร์
ครับ
อ๋อ พร้อมนะ เด้อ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  เด้อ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  ได้ไหมฮะ
เฮ้ยไม่คุ้นเลยนะเนี่ย
ยุค 2000 อ่ะ
2000
มาสค์ไรเดอร์ใบให้
ดับเบิลเหรอ
ดับเบิลมัน ปลายยุคแล้วต้นยุคอะต้นยุคเลยอันเนี้ย
ผมไม่เคยดูมาสค์ไรเดอร์ด้วย
เฉลยไหมฮะ มาสค์ไรเดอร์เกโตะ
โอ้
นะ
<laughs> ผม stun เลยผมไม่ค่อยได้ดูมาสค์ไรเดอร์เลย
ขอบคุณครับครับผมครับ เก่าไปท้ายไม่ได้ พร้อมนะ
ดาบพิฆาตอสูร
ตั้งครับผม
強く
จะให้แอร์ทำเพลงทายอนิเมะกับ tokusatu หนังแปลงร่างเรื่องอันไหนระหว่างอนิเมะกับ tokusatu
อนิเมะครับ
พร้อมยังเด้อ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 
SAO ครับ
ฮะ
SAO ครับสองครับ
ไม่ชื่อภาค
จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจำไม่ได้ผมไม่ได้ดูนานแล้ว
ภาคอะไรเฉลยไหม
เอาเลย
กันเกลกัน
อ๋อ BTO
こぼれた涙のぬくもりで。
เลือกอันไหนฮะระหว่างอนิเมะกับ tokusatu
โหเอาเป็นอนิเมะแล้วกันครับ
โอเค เคยชอบเรื่องอะไรฮะถามก่อน
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูด้วยสิ ครับ
พร้อมแล้วเนาะเด้อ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 
อันนี้ของดิจิมอนใช่ไหม
ดิมอน อยู่ต้นยุค2000น่ะ
ภาคแรก
อะไรชื่อ
ดิจิมอนเวนเจอร์
อนิเมะกับ tokusatu เลือกระหว่างอนิเมะกับ tokusatu ฮะ
tokusatu
ชอบดูเรื่องอะไร
ก็อดซิลล่าครับ
ซิล่าแต่ถ้าไม่อันนี้จะไม่ทายก็อดซิลล่านะ
tokusatu แต่ไม่ใช่ก็อดซิลล่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยอะ
อนิเมะกับ tokusatu เลือกอะไรหนึ่ง
ให้ผมเลือกเหรอ
ครับ
โตคุแล้วกัน
พร้อมยัง โอเคเตือนตึ้นตึ้น แค่นี้แหละ เป็น sentai ยุคแรกๆยุคแรกๆ เพลงจบ
กำลังนึกอยู่ว่าอะไรซันไวคันเหรอ
ยุคแรกๆเลยฮะ
แรกๆอะเรนเจอร์
ถูกต้อง
จริงป่ะ
ยากยากใช่ไหม
誰がつけたか俺たちは。
จะมีอนิเมะกับ tokusatu เอาอันไหนฮะ
อนิเมะดีกว่าอนิเมะค่ะ
ปกติชอบเรื่องอะไร
ชอบ ไม่ดี ดูเยอะเกิน จูจูสึอะไรค่ะ
ฮะ
จูจูสึก็ได้ค่ะ
พร้อมยัง
ครับ
ตึ๊ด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 ได้ไหม
พี่นี่ช่วยหนูด้วย ยากจังตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ใช่ไหม รูแปลงที่3ไป
หนูโดน
กับ tokusatu เดือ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  ไป อินุยาชะ ถูกไหม
I want to change the world 情熱絶やさずに
จะมีให้เลือกระหว่าง tokusatu กับอนิเมะเอาอันไหน
ไม่มั่นใจเลยสักอัน
ลองดูไหมลองดูไหมลองดูไหม
ได้ค่ะ
โอเคพร้อมยัง ตึ๊ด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 
เพลง
ตึ๊ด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 
ฟังแล้วโอ้ยจำชื่อไม่ได้
ที่ดังๆเลยฮะ
คนพระเจ้าโนริ
ไม่ใช่นาใบให้เป็นไอดอล
ของ oshi no ko เหรอคะ
ใช่ฮะ oshi no ko ถูกต้อง
無敵の笑顔だらすメディア知りたいその秘密ミステリー
มีให้เลือกระหว่างอนิเมะกับ tokusatu หนังแปลงร่าง
อนิเมะดีกว่า
โอเค พร้อมนะฮะ มั่นใจไหม
น่าจะได้
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเค3 2 1เออเด้อเออเด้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 อแค่นี้แหละ
ไม่คุ้นแต่จำชื่อไม่ได้ อะไรนะขออีกรอบนึง
เด้อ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 
อ๋อวันพีซนะใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง รู้ได้ไงว่าวันพีซอ่ะ
ฟังบ่อยมากเวอร์ชันแรก
อ๋อ
ฟังแต่เวอร์ชันแรกเวอร์ชันอื่นก็ฟังมาบางครั้ง
ไม่ฟังเพลงใหม่บ้างอ่ะ
ไม่ใช่แนวค่ะ ชอบฟังเพลงแต่ญี่ปุ่นกับเกาหลี
อ๋อ
อนิเมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
My friend we are on the curve.
จะมีให้เลือกระหว่างอนิเมะกับ tokusatu
เอาอนิเมะก็ได้
อนิเมะเนาะโอเคพร้อมยังฮะ
พร้อมค่ะ
ตึ๊ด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 
ช่วยหน่อย
อะไรครับพี่คำถาม
ตึ๊ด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 แค่นี้ให้ทายว่าจากเรื่องอะไร
เรื่องอะไรวะ
คำใบ้
เป็นเมะยุค 2000 ยุคเดียวกับนารูโตะที่มาใกล้ๆกันนะ
มาใกล้ๆกัน
ได้ไหม
อะไรอ่ะ
ขึ้นต้นด้วยตัววี
โอรุโตะ
โอรุโตะไม่ใช่ไม่พระเอกผมส้ม
บลีช
ต้องยาก เจอของยากเลยยากเลย
言えない痛み悲しみで傷ついた君を。
ใช่ไหม
คุ้นมากเลย
แต่มันนึกชื่อไม่ออกใช่ไหม
ใบเป็นนักสืบ
ทำไมถึงถึงโคนันแต่ว่าไม่ใช่ โกสเตนเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันนักสืบมันมีกี่เรื่อง
พี่นึกถึงเรื่องล่าสุดอะไอ้ตาฟ้าเดี๋ยวพี่นึกชื่อไม่ออกอ่ะ
ได้ไหมฮะ
คุณว่า
ไปอย่างหนึ่ง ใส่แว่น
ใส่แว่นโคนันเหรอทำไมโคนัน
มันมีอยู่เรื่องเดียวอะแหละ
โคนันเหรอคะโคนันเหรอ
ใช่
恋は Thrill Shock Suspense 見えない力頼りに
ทำเพลงไทยอะไรเมะ
โอเค
โอเค
เปลี่ยนมาก
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
Are you sure about that?
ผมว่าทำเพลงคุณเป็นคนไทย
ได้เลย
โอเค
แข็งแกร่งที่สุด Ready
Ready โอเคตื้อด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 ื้อ
นารูโตะครับ
ต้อง เกือบพลาดหน้า
มีไหม
โอ้สุดยอด โอเคพร้อมแล้วพี่
พร้อมครับ
เดอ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 แค่นี้
ผมมันยากไปว่ะขออีกทีนึงขอยาวขึ้นได้ไหม
เดอเดอแค่นี้
กูว่าไม่ใช่แล้วปั่นมะเนี่ย
ไม่ปั่น
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงเพลงอะไร
มี Stand นะ
อ๋อโจโจ้เหรอโจโจ้เหรอ งั้นตอบโจโจ้ แล้วเอาไปตัดให้เหมือนกูตอบได้อ่ะ
ก็จบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นไงบ้างก็นั่นแหละ ตามนั้นแหละตามคลิปเลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงสมัคร YouTube Membership แล้วก็รวมไปถึง กด donate ที่ Super Thanks ด้วยนะครับผมโอเคนั้นก็ see you again next video แล้วผมเราเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วกันเย้ เฮ้